หาของมาขายใหม่นะคะได้ค่ะพี่พี่ค่ะ อ่านั่งขึ้นยิ้มให้หน่อย อุ๊ย น้องคุณมีหมีด้วยเอาโอเคโอเคเอาไปแล้วลูกไปแล้วหมีไปแล้วค่ะ เอาป่าป้ากันเลยอ่ะเรียก ป่าป้า ป่าป้าเอาตึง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  ตึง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  พี่พี่คัน พอน้องคุณมาคนเข้าเลยอ๋อน้องคุณน่าจะง่วงนอนแล้วนะคะพี่ค่ะหนูขอตัวลงไลฟ์เอาน้องคุณนอนก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ไม่ร้องได้ไหมลูก
เอายิ้มหรอ
บ๊ายบาย
ใครไม่ยิ้มหรอแม่ไปด้วย
ยิ้มหล่อก่อนยิ้มหล่อเฮ้ย ยิ้มหล่อ ยิ้มหล่อครับ
ตึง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  สวัสดีครับสุดหล่อขอบคุณค่ะพี่บุญ
บ๊ายบาย
ใช่ค่ะทุกคนค่ะพี่พี่ค่ะน้องน่าจะง่วงแล้วค่ะเพราะว่าสองทุ่มครึ่งแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
ปกติน้องจะนอนแบบไม่ไม่น่าจะเกินสามทุ่ม ถ้าอยู่บ้านก็คือสองทุ่มก็คือนอนเลย อายะ ขอบคุณครับกับลูกขอบคุณครับผม พี่พี่ค่ะต้องขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะคะพี่พี่ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณจริงๆค่ะวันนี้ขายหมดเลยเย้ อดีใจจังอดีใจจังดีใจจัง บ๊ายบายครับ